ก่อนอื่นเลยนะครับ คือถ้าเราจะลงไฟล์แค่แหละ ไฟล์ทรัพยากร Free Fire นะครับ คือ สำหรับ Android 11 หรือ Android 12 ที่ลงไฟล์แล้วข้อมูลหายอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลงไม่ติดนะ ก่อนอื่นเลยให้เรา กดมาที่ข้อมูลเกมก่อนนะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่ เก็บข้อมูลนะ แล้วก็กดล้างข้อมูลไปก่อน โอเค เพื่อให้มัน พูดง่ายดีเคลียร์พื้นที่ในเกม ลบออกเพราะว่า Android 11 มันลงในนี้ซ้ำไม่ได้ไง แล้วก็ ต้องมี RS ไฟล์ด้วยนะครับนี่ ต้องมีแอปนี้ด้วย แต่ ZAR Silver นี่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะใช้ได้ไหมนะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง โอเค ตรงนี้พื้นที่นิดเดียวเองเหรอ ไฟล์ไหนวะ อ๋อนี่ กดมาที่ view ก็ใช้ ZAR นะ copy แล้วก็ ไปที่ Android Data แล้วก็ กดวาง เลยนะครับ แค่นี้ง่ายๆ สำหรับ Android 11 และ Android 12 ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็แบบ ทำแบบเดียวกันได้เลย แต่ไม่ต้องกดล้างข้อมูลในเกมนะแค่ copy แล้วก็มาวางในนี้ได้เลย โอเค ทีนี้เราก็แค่ รอมันเสร็จก็แค่นั้น ลงนานน่าดู เดี๋ยว พอลงเสร็จตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เข้าเกมได้เลย เล่นได้ตามปกตินะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปในเกมเลยแล้วกัน หลังจากที่ลงไฟล์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีแขกคุณไม่แก่แขกคุณไม่เกิดทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีกับผม DODO Channel TV วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้ผมจะมาทำคลิปแจกไฟล์ทรัพยากร ฟรีไฟ แม็ก นะครับ ก็ มีแต่คนขอมานะ คือแบบ โหลดแล้วก็สร้างลิงก์มาตั้งแต่ บ่ายสามทำตั้งแต่บ่ายสามแล้วดูสิครับเพิ่งมาเสร็จตอนแบบ3 ทุ่มเนี่ย เพิ่งเสร็จตอน3 ทุ่มนี่เลย เป็นการทำที่แบบ โอ้แบบลำบากสุดๆเลย ถ้าไม่มีคนดูอีกรอบเนี่ยแบบผู้ติดตามไม่ขึ้น คนดูไม่ถึงพันอีกเนี่ย ผมจะไม่แจกอีกเลย ไฟล์ทรัพยากรเนี่ย แบบ มันท้ออ่ะ มันไม่มีกำลังใจ แต่ก่อนอื่นเลยผมว่าผมมา ดาวน์โหลดตรงนี้แป๊บหนึ่งข้อมูล โอเค กราฟิกก็ ปกติไป โอเค คือเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะใช่ เมื่อกี้แบบพูดถ้าคนดูขึ้นมาไม่ถึง 1,000 ยอดวิวอ่ะ ผมจะเลิกแจกแล้ว เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานเปลืองพื้นที่แล้วก็ ว่าไงดี มันท้ออ่ะมันล้มเหลวหลายรอบมากอ่ะ คือรอบแรกมันแบบ ใช้ มันคือแบบรอบแรกว่าไงดี มันกินพื้นที่ไป ไม่สิ มันดาวน์โหลดไปได้ 74% แล้ว มันอยู่ที่ 74.93 ค้างอยู่แบบนั้นอ่ะ ค้างอยู่แบบนั้นตลอดตั้งนาน ผมเลยยกเลิกแล้วก็มาโหลดมาทำใหม่ โดยใช้ Google Drive พอมาทำในนั้น มันก็ล้มเหลวอีก ผมก็เลยแบบ อ่ะ กลับไปใช้อันเดิม พอกลับมาใช้ก็ได้เริ่มใหม่อีก แล้ววันนี้พอเริ่มใหม่ใช่ไหม ผมก็แบบ ต้องรอ จนถึง3 ทุ่ม มันถึงเสร็จเนี่ย ดูดิ ผมเริ่มใหม่ตั้งแต่4 โมงเย็นน่ะ
It's all in the mind.
จนถึง3 ทุ่ม ถ้านับเวลารวมจริงๆอ่ะ ตั้งแต่บ่าย 3เลยนะ ถือว่านานเอาเรื่องอ่ะ โอเค ไฟล์ทรัพยากรก็ จะมีประมาณนี้นะ นี่ ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ก็ 2.08 กิกะไบต์ พอแตกไฟล์ออกมาจะพื้นที่ 2.89 กิกะไบต์นะครับ ก็คำนวณกันดูนะ 2.08 บวก 2.89 ก็จะได้ 4.97 โอเค 4.97 กิกะไบต์ ก็รวมๆก็ 5 กิกนะครับ 4.97 เนี่ย รวมแล้วก็น่าจะ 59 เอ้ย น่าจะ 5 กิกะไบต์ ให้เหลือพื้นที่ประมาณสัก 5.5 กิกะไบต์อ่ะ ให้เหลือประมาณนั้นนะ ต้องเคลียร์พื้นที่สำหรับคนที่จะเอาไฟล์ทรัพยากรอันนี้ ต้องมีพื้นที่ประมาณสัก 5.50 กิกะไบต์ นั่นแหละ 5.50 อ่ะ แล้วก็ค่ายอดวิวดีกับยอดไลค์เยอะนะ เดี๋ยวผมจะมาแจกไฟล์ทรัพยากรแบบโหลดแค่ชุดด้วย แล้ว ตอนนี้ผมได้ว่าจะ เริ่มโปรเจกต์ใหม่โดยการว่าจะลองพากย์มังงะดูนะ ในช่อง ใหม่ ช่องสำรองที่ผมเคยเปิดไว้เมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่ได้ใช้สักที ว่าจะให้น้องผมแต่ว่ามันไม่เอา ก็เลยแบบใช้เองซะเลย ใช่
It's all in the mind.
ลืมบอกไป ตอนที่เข้าเกมมันใหม่หลังจากลงไฟล์เสร็จนะ มันจะให้เราโหลดข้อมูลเกมก่อน แบบ ดาวน์โหลดการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะให้เราดาวน์โหลดไปก่อน
It's all in the mind.
แล้วก็กดอัปเดตไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปตกใจอะไร เพราะว่าไฟล์ติดอยู่แล้วแหละ โอ้ท้อนำเน็ตดิ
Mind over matter.
สู้ไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณอะไรเนี่ย แอสติน เอ้ย แอสตินช็อปเหรอ อ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะ ครับ
Some people are prisoners of their own mind.
Don't worry, I'm on the case.
One step closer to enlightenment.
ตัวโปรดกลับมาแล้ว กว่าจะเล่นได้นี่โหลำบากเอาเรื่องกว่าจะได้เคคืนมาเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบมาแจกไฟล์ทรัพยากรเฉยๆนะ เพราะว่ามีแต่คนขอมาเยอะ นี่อุตส่าห์ยอมลงทุนแบบลบ เกมที่แบบเล่นอยู่ตอนนี้คือลบ Moonlight Blade อะ ยอมลงทุนลบทิ้งเลยนั้นน่ะ เพื่อจะสร้างไฟล์ทรัพยากรให้เนี่ย ลงทุนขนาดนี้อย่างน้อยก็ขอยอดวิวกับยอดไลค์คุ้มๆหน่อยเถอะ แล้วก็แบบ ขอ ชั่วโมงการรับชมให้มันขึ้นหน่อยเถอะ มันอยู่ที่ 1,389 ชั่วโมงอะ แล้วมันไม่ถึง 4,000 สักที มันขาดอยู่ประมาณ 2,621 2,621 ชั่วโมง อยู่ประมาณนั้น ต้องการอีกแค่ 2,621 ชั่วโมง ก็จะครบ 4,000 ชั่วโมง ช่วยๆกันดูให้จบหน่อยครับ เพราะว่าคลิปผมมันก็ยาวไม่ถึง 10 นาทีหรอก เผลอๆไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่นะ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ ถ้าไม่ช่วย ถ้าไม่มีอะไรคลิปหน้าไม่มีอะไรดีขึ้น ผมก็จะ เลิกละ เลิกแจกแล้ว ไฟล์ทรัพยากรเนี่ย คือมันท้อแท้ นาน โอเค
It's all in the mind.
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากได้ไฟล์อะไรหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไร นี่ก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบด้วยนะ ผมว่าจะ แจกบัตร Garena ด้วยสำหรับคนที่ดูจบนะ ไว้ท้ายคลิปแต่ว่า ยังไม่มีเงินซื้อ ลืมซื้อมาด้วย ก็เลยแบบไว้ครั้งหน้าแล้วกัน ครั้งหน้าใครดูจบอาจจะได้บัตร Garena ไปแบบฟรีๆก็ได้นะครับ โอเค สำหรับตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคือพูดมาหลายรอบแล้วแต่ว่า จบแค่นี้แหละบายไม่รู้จะจบคลิปยังไงเนาะ